กำไลนี้เนี่ยท่านสื่อให้เห็นภาพในอดีตมาว่ามันเป็นกำไลของเจ้านางนางหนึ่ง พระนางได้สั่งทำกำไลนี้ขึ้นมาเป็นกรณีพิเศษสำหรับบุคคลคนนั้นเท่านั้น
หะเอ สาธุสาธุสาธุขยมลึกได้ประนมนอ บังกมลือเกษาเอ สมมันเจินคุณครูบาจารย์บารมี
ภาพที่ส้มเคยเห็นในตอนที่สื่อให้มินนี่ครั้งแรกก่อนที่มินนี่จะมาภูเพครั้งแรกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเป็นชุดเดียวกันกับที่มินนี่จัดมารำวันนี้เลย
ใช่ค่ะ
อันเจินเปรียเนียงโสมาสิวิกาเทวนาคเทวีหาอี
และมันก็เลยกลายเป็นปริศนาด้วยกำไลข้อมือชิ้นนี้